คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับในเช้าวันจันทร์ครับการพบกันระหว่าง Indiana Fever ครับวันนี้ดวลกับ Seattle Storm ครับ ซึ่งผลงานในเกมล่าสุดของ Indiana Fever ครับก็สามารถปราบทีมแกร่งอย่าง Phoenix Mercury ได้สำเร็จครับ เก้าสิบแปดต่อ แปดสิบเก้า โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นแม่ทัพของทีมขั้นเทพอย่างเคนตินคลาร์ครับสาวสวย ยี่สิบเก้า แต้ม สิบ แอสซิสต์ เป็นผลงานระดับดับเบิลดับเบิลอีกแล้วครับเสริมด้วยการ์ดคู่เคลซี่มิเชลครับ ยี่สิบแปด แต้ม ห้า รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ และกดด้วยอาริยาบอสตันเซนเตอร์ตัวเก่ง สิบสี่ แต้ม เก้า รีบาวด์สุดท้ายฟีเวอร์เฉียบขาดในเกมนี้ ส่วน Seattle Storm ครับผลงานในเกมล่าสุดหลังจากที่ชนะมา สาม เกมรวดครับก็พ่ายแพ้จนได้ให้กับทีมที่อ่อนกว่าอย่าง Atlanta Dream ครับ แพ้ไปแบบหวุดหวิดครับ แปดสิบเอ็ดต่อ แปดสิบสาม สกายล่าดิกินสมิธครับ ยี่สิบเก้า แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ ห้า แอสซิสต์เสริมด้วยมาเทพจาเวลลอย ยี่สิบเอ็ด แต้ม ห้า รีบาวด์ครับ และเอนิก้า โอกวูมิเก้ สิบหก แต้ม หก รีบาวด์แต่นั่นก็ไม่เพียงพอทำให้ทีมชนะแพ้ไปแบบพลิกล็อกครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ของทั้งสองทีมครับฝั่งเจ้าบ้านครับ Indiana Fever เป็นเคลซี่มิเชลกำลังร้อนแรงครับดวลกับวิกตอเรียวิเวียนส์ตำแหน่งนี้ครับผมมองว่า point guard ของเจ้าบ้านเหนือกว่าทีมเยือนครับ ส่วนผู้เล่นในตำแหน่ง shooting guard อันนี้สูสีจริงๆครับเคนตินคลาร์ครับสาวสวยประจำ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ ดวลกับมาเทพจาเวลลอยครับ ส่วนตัวการสร้างสกอร์มองว่าลอยไม่เป็นรองครับแต่ความครบเครื่องต้องยกให้กับสาวสวยอย่างเคนตินคลาร์ก small forward ยังคงใช้เคที่ลัวสมอนสันครับดวลกับสกายล่าดิกินสมิธในวันนี้ครับ ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าทางด้านสกายล่าดิกินสมิธเหนือกว่าเล็กน้อยครับตำแหน่งนี้ ผู้เล่นในตำแหน่ง power forward ช่วยเกมรุกเกมรับสำหรับนาริซาสมิธครับดวลกับทางด้านเอนิก้าออกวูมิเก้ครับตำแหน่งนี้คงต้องยอมรับว่าทีมเยือนดูดีกว่า ส่วนเซนเตอร์คุมวงในวันนี้ครับก็เดือดอีกหนึ่งตำแหน่งอาริยาบอสตันครับดวลกับเอซี่แม็กเบเกอร์ครับส่วนตัวชอบการเล่นของอาริยาบอสตันมากกว่าครับ มีความครบเครื่องและดุดันมากกว่า และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นของทั้งสองทีมครับจากการคาดการณ์ที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกเจ้าบ้านอินเดียนาฟีเวอร์ประกอบไปด้วยเคลซี่มิเชลเคนตินคลาร์กเคที่ลัวสมอนสัน นาริซาสมิธอาริยาบอสตันครับส่วนทีมเยือนซีแอตเทิลสตอร์มประกอบไปด้วยวิกตอเรียวิเวียนส์จาเวลลอยสกาลาดิกินสมิธเอนิก้าออกวูมิเก้และเอซี่แม็กเบเกอร์ครับ โดยทางด้านเจ้าบ้านฟีเวอร์ชนะ สิบสอง แพ้ สิบห้า ครับ รั้งอันดับ สาม ในกลุ่มครับ ในสายตะวันออกครับ ส่วน Seattle Storm อยู่ในอันดับ สอง ในสายตะวันตก ชนะ สิบเจ็ด แพ้แค่ เก้า เกมเท่านั้น จับคู่ matchup ดวลกันในวันนี้ครับ เป็นการดวลกันระหว่าง shooting guard ทั้ง สอง ทีมเคนตินคลาร์ครับ สิบเจ็ดจุดหก แต้มในฤดูกาลนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับมหาเทพอย่างจาเวลลอยครับฤดูกาลนี้ยังกดไปถึง ยี่สิบ บวกบวกครับ ยี่สิบจุดสอง แต้มต่อเกมครับ เปอร์เซ็นต์ field goal ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นบาสถูกคู่จริงๆครับคู่นี้ และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ ทางด้าน Seattle Storm ทีมเยือนครับ ก็ค่อนข้างแน่นอนครับว่าน่าจะได้ไปเพลย์ออฟอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่าง Indiana Fever หลังจากเกมนี้คงต้องลุ้นทุกเกมครับ เพื่อเก็บชัยชนะให้ได้สร้างโอกาสในการเข้ารอบเพลย์ออฟต่อไปครับ ทุกสำนักมองว่าฟีเวอร์เจ้าบ้านเป็นรองเรื่องจากตัวผู้เล่นครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ผมว่าน่าจะออกมาสู้แบบสุดชีวิตถ้าแพ้คงแพ้ไม่เกิน สาม แต้มดีไม่ดีมีชนะ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ